สวัสดีตอนบ่ายของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหก ค่ะทุกคน ปิ่นมีเวลา สามสิบ นาที ชวนเพื่อนมาที่นี่ค่ะ เป็นทางผ่านที่จะไปส่งเพื่อนปิ่นขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพกันค่ะ คุณแม่จู้ ร้านขายของฝากนั่นเองทุกคน ไปะ สามสิบ นาทีอย่ารอช้าค่ะ ทุกคนไปดูกับปิ่นคร่าวๆนะ เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยอะ เดี๋ยวปิ่นจะต้องไปหามุมที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ เราจะไม่ไปรบกวนเขาเนาะ โอเค โอเค อันไหนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวดูปิ่นก็จะไปถ่ายให้ทุกคนดู แต่คงไม่ถึงกับขนาดทุกซอกทุกมุมนะ อันไหนที่มันว่างๆไม่มีคนปิ่นก็จะไปเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนน่ะวางแผนมาเที่ยวภูเก็ตใช่ไหม แล้วก็เอออาจจะลองดูของฝากตรงไหนนะตรงไหนนะเนี่ย มาดูของปิ่นเป็น guideline ได้เลยทุกคน นี่เห็นไหมเขาจัดแบบโอ้โหเสมือนจริงมากเลยอะ โอเค โอเค ตรงนี้ไม่มีคนเราก็มาเราก็มา น้ำพริกเผา ในส่วนของอาหารทะเลแปรรูป หมูน่ากินเนอะทุกคนเนาะ เขาทำรูปได้สวยมากเลยอะ เนี่ยของปลอมใช่ไหมเนี่ย ก็เสมือนจริงมากเลยทุกคน อ่ะดูราคาดูราคา ปิ่นให้ดูราคาด้วย ห้าสิบบาท เออ แล้วก็อันนี้อะไร อ๋อ คุณแม่จู้นั่นเอง ใช่ไหมล่ะ ถูกไหม สวัสดีค่ะ เห็นไหม น่าจะเป็นเจ้าของร้านทุกคน ตรงนี้ก็มีให้ชิม มีให้ชิม เห็นไหม มีให้ชิม มีช้อนกลางเรียบร้อย มันคืออะไร มันคืออะไรทุกคน แพ็กเกจสวยงามมาก เต้าซอค่ะ โอ้ แพ็กเกจเขาสวยทุกคน ดูดิ ดูอินเตอร์มากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ เห็นไหมมีหลายรสด้วย อันนี้ไส้ถั่วดำ เป็นสีสีเห็นไหม สองร้อยยี่สิบกรัม หนึ่งร้อยบาทไหม กล่องละหนึ่งร้อยบาทถูกไหม เห็นไหม เห็นไหม สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ทุกคนดูดิ ใครผ่านเข้ามาดูวิดีโอปิ่นนะ เนี่ยค่ะ ดูเป็นตัวอย่าง ดูเป็น guideline ได้เลย เห็นไหม กล่องละร้อยยี่สิบบาท ลูกเริ่มเทิ่มอะทุกคน ได้สีลูกไหมอะ โอ้ แพ็กเกจเขาอินเตอร์เนาะทุกคนเนาะ แพ็กเกจสวยงาม อันนี้ เก้าสิบห้า บาท อันนี้ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มะม่วงหิมพานต์ โอ้ย ขนมน่ารัก กล่องน่ารักหวานแหววเลย โอ้โห แพ็กเกจเขาโอเคมากๆอ่ะทุกคน อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย เอาไปฝากใครใครก็ไม่กล้าแกะกินเนาะทุกคน อันนี้ของโปรดแม่ปิ่น อันนี้ของโปรดแม่ปิ่นชอบซื้อส่งไปให้แม่ปิ่นบ่อยๆอันเนี้ย แต่ไม่เคยมาซื้อที่นี่นะ อันนี้น่าซื้อทุกคน อุ้ย เดี๋ยวต้องส่งไปยั่วๆแม่แล้วแหละ แม่ปิ่นชอบกินมากทุกคน เมื่อก่อนนะส่งไปทุกเดือนทุกเดือนเลยเนี่ย เดือนหนึ่งสองสามแพ็คอ่ะ อุ้ย ตายละ เดี๋ยวต้องส่งไปให้แม่ดูนะ อยากกินไหม เอาไปยั่วแม่ค่ะ โอ้ย อันนี้แพ็กเกจน่ารัก ขนมพริกค่ะทุกคน แปดสิบบาท โอ้โห อันนี้เขาทำเสมือนจริงมากเลย แต่มันเป็นของปลอมนะทุกคนนะ อันเนี้ย ดูดิ ดูดิ มันเป็นของปลอมนะ แต่มันเหมือนจริงมากเลย น้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ย ถ้าใครสนใจนะ ดูแพ็กเกจเขาค่ะ เขาขายเป็นแพ็คๆด้วย ไหนไหนไหน เดี๋ยวปิ่นจะโชว์ราคาให้ทุกคนดู สามร้อยห้าสิบ บาททุกคน เป็นกล่องๆแบบนี้ก็มี อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เห็นไหมทุกคนมาดูเป็น guideline ได้เลย โอเอ๋วค่ะ อันนี้ อันนี้น่าสน ปิ่นอยากซื้อไปกินมากเลย ทุกคน ดูดิ มีห้ารสอ่ะ โอ้ แต่ถ้าเอาไปฝากเขาบอกว่าโปรดเก็บในตู้เย็นระหว่างขึ้นเครื่องนี่ โหลดลงใต้ท้องเครื่องได้ไหม มันไม่ได้อยู่ในตู้เย็นอ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยถามเขาเนาะทุกคนนะ โอ้ย อันนี้แพ็กเกจเขาน่ารักค่ะ เห็นไหม แตงแกงไตปลาฝาแดงทุกคน อุ้ยอันอะไรอ่ะ ห้าสิบบาท ไปส่องดู ไปส่องดู อันนี้อะไร เมนูเด็ดประจำถิ่น หมูฮ้องนั่นเอง ของโปรดปิ่น กล่องละเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบหรอ โอ้ แต่วันนี้ปิ่นกินเป็นหลาย หลายมื้อแล้วนะ อันนี้อะไรเอ่ย แพ็คละหนึ่งร้อยบาท โอ้ อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะทุกคน ปลาหมึก ปรุงรสหมึกเส้นอะไรนี้ แพ็คเท่าไหร่ แพ็คเท่าไหร่ อ่า โชว์ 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 ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ แพ็กเกจโอเค แพ็กเกจโอเค หมึกบดหวานค่ะ อันนี้ปลาเส้น อันนี้ไม่แพง อันนี้ไม่แพง สามสิบห้าบาท โอ้โห ซองมันเริ่มเทิมอ่ะทุกคน ซองหนาปึกเลย สามสิบห้าบาท อันนี้สองร้อยบาท น่าไปทอดกินอยู่นะทุกคนนะ หมูย่าง อันนี้อะไร อันนี้อะไร ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย จุติมาไข่เค็มทุกคน กล่องละเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบาท โอ้ย อันนี้ก็ทะเลแปรรูปเหมือนกันทุกคน สี่สิบห้าบาท ข้างล่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะทุกคน ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วค่ะทุกคน ต้องไปส่งเพื่อนขึ้นเครื่อง เร็วๆ ทำเวลา ทุกคนมากับปิ่น อันนี้ก็น่ากินค่ะ สี่สิบห้าบาทปลากรอบ โอ้ อยากลองอยากลอง เนี่ยปิ่นมาหามุมที่มันไม่มีใครมาเลือกซื้ออะทุกคน ไม่งั้นจะไปรบกวนเขา อันนี้ของสด อันนี้ของสด อันนี้แพ็กเกจโอเคเลย สามร้อยห้าสิบบาทตัวเบิ่มเทิม โอ้ อันนี้แม่ปิ่นน่าจะสน แม่ปิ่นน่าจะสนทุกคน อุ้ย อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ ประกาศนียบัตรอะไรรับรองอะไรของเขาอะเนาะ โอเค โอเค เรามี ไม่มีเวลาอ่านทุกคน ไปไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่ะ กุ้งเสียบอีกแล้ว กุ้งเสียบอีกแล้ว เยอะแยะมากมายเลยเนาะทุกคนเนาะ การจัดวาง การจัดซุ้มอะไรน่าซื้อหามากเลย อันนี้เป็นครัวค่ะ ของสดของสดเขาทำกันสดสดครัวซอนย่าครัวซอนย่าเขาทำอะไร ไปส่องดูไปส่องดูเร็ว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 ตอนที่ไม่มีใครมาเลือกซื้อนี่ทุกคนโอ้กระป๋องกะปิอะไรก็เยอะแยะมากมายเลยทุกคน น่าซื้อไปฝากแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดิ ดูราคา <laughs> ดูดิ ของปลอมแต่เขาทำเหมือนของจริงอ่ะ เออ แพ็กเกจน่ารักดูดิ เห็นไหม โอ้ ขนมขนมเขาก็จัดให้ว่า เออ มันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของสดๆที่เขาทำทุกคน สี่สิบห้าบาทใช่ไหม นี่เลือกซื้อได้เลย แล้วปิ่นสนใจอันนี้ทุกคนสนใจอันนี้ โอ้โห ยาหม่องยาดมยานู่นยานี่ทั้งหลายเนี่ยทุกคนดูดิ เยอะแยะมากมายน้ำมันตะคงตะไคร้กันยุงใช่ไหมหรืออะไร โอ้โห น้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนี่ อุ้ยตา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 ยราคาก็หกสิบ ตัวใหญ่ก็ร้อยหกสิบใช่ไหม ร้อยหนึ่งก็มี โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อโซนอันนี้ค่ะ อันนี้เสื้อผ้าถุงอะไรพวกนี้นะทุกคนนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นของฝากได้อีกอย่างหนึ่ง มาดูมาดูเร็ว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 ปิ่นดูนาฬิกาไปด้วย กระเป๋านี้ใบละร้อยค่ะ ปิ่นน่าสนอยู่นะ เออ แต่ว่าไม่มีเวลา ดูไง ต้องไปส่งเพื่อนขึ้นเครื่อง ข้าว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 หมวกเหมิกอะไรก็โอ้ น่าลองน่าสน อันนี้ของฝากกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกค่ะ เขาไม่ให้แกะสินค้านะทุกคน ดูได้แต่อย่าไปแกะของเขา เขาแพ็กเกจสวยงาม เห็นไหม ของเล็กๆน้อยๆอ่ะ แล้วก็มีมุมนี้อีกอันนึงที่ปิ่นยังไม่ได้ดูใช่ไหมอันนี้นี่ น้ำพริกนรกปลาย่องปลาย่าง อู้ทุกคนดูดิ เขาทำเหมือนจริงมากเลยก็น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนดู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 แกงไตปลาอีกแล้ว อันนี้ของให้ลองทั้งนั้นเลยนะในขวดแก้วเนี่ยทุกคน กรุณาใช้ช้อนกลาง ดูดิ โอ้ยชิมได้เลยใครอยากได้รสไหนอ่ะ ดูภาพกว้างอีกอันนึง เห็นไหม ทุกคนใครก่อนที่จะขึ้นเครื่องอ่ะ มาแวะได้นะทุกคนนะ แล้วปิ่นไปตามหาเพื่อนเพื่อนปิ่นอยู่ในร้านกาแฟค่ะทุกคนอุ้ยราคาน่ารักเห็นไหมเค้กเคิร์กอะไรอ่ะสามสิบห้าสี่สิบห้าหกสิบห้าเจ็ดสิบห้าน่ากินทั้งนั้นเลย แต่เราไม่ได้มีเวลาหลั่นล้าดิทุกคน โอ้เฉียนหนาสามร้อยบาท โอ้แก้วเขาก็สวยนะ ทุกคนนะดูดิ อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ เพื่อนปิ่นนั่งกินกาแฟอยู่นี่นี่เขาจะไปกันแล้วเขาจะไปกันแล้ว ปิ่นขอเวลาแป๊บนึง โอ้ยตายตายตาย สวยงามค่ะ อยากได้ อันนี้กระเป๋าแก้วเฉียนหนา อู้ อันนี้ก็อยากได้ ดูดิ แต่ว่าไม่ได้เปิดลองอ่ะ โอ้ สีแดงนะคะ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคืออะไรรู้ไหม ร้านกาแฟเขาสวยงามมาก ทุกคน สวยงามสุดๆ แต่ว่ามันจะถ่ายยากหน่อยนะ เพราะมันมีลูกค้าอยู่อ่ะ ข้างบนเป็นห้อง วี ไอ พี ทุกคน เฉียนหนา เฉียนหนา ดูดิสวยมาก เห็นไหม โอ้ นั่งชิลได้เลยเนี่ย แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงเวอร์วังอะไรนะทุกคน จับต้องได้ จับต้องได้ เห็นไหม สวยงาม สวยงาม บรรยากาศแบบเป็นบันไดวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดิ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครผ่านมาดูคลิปปิ่นนะคะ ถ้ามีเวลาก่อนที่จะไปสนามบินนะทุกคน แวะได้นะทุกคน ปิ่นขอแนะนำค่ะ ราคาก็ปกติไม่ได้สูงเลย โอเค บ๊ายบาย